สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบอยหลอยจังอีกแล้ว วันนี้จะมาให้ชม Clip Among Us อีกแล้วนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดครูเมทสามารถชุบชีวิตกันเองได้ เชิญรับชมกันได้เลยครับ ว่างานนี้ จะ มึนขนาดไหน อยากเห็นครูเมทชุบชีวิตคนตายได้อะ ได้เลย ฮัลโหล
Hello!
ชัวร์
Just one more to go and I'll win this game.
ค่ายคนฉันก็จะชนะเกมนี้แล้ว โอ้สีเขียวโผล่มาชุบชีวิตได้เหรอ
Wake up, buddy. Wake up.
ตื่นขึ้นเพื่อน ตื่นขึ้น
Thanks, mate.
ขอบใจ เพื่อน
Quick, let's go.
ไปกันเถอะ
Wait, why
เฮ้ย เดี๋ยวสิ ทำไมฉันยังไม่ชนะ ล่ะ
didn't I win the game already?
ก็มันเหลือแค่คนเดียวแล้วนี่
So, who'll press the button?
เอ้า ใครจะกดปุ่ม
He killed me once.
มันเป็นคนฆ่าฉัน เพราะงั้นให้ ฉันกดเถอะ
Let me do it. Okay.
โอเค อะไรเนี่ย แล้วก็จบไปอีกแล้วนะครับ เป็น Clip สั้นอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าเพื่อนอยากดู Clip เต็มก็ไปดูได้ที่ใต้ description นะครับ ถ้าอยากให้ผมรวบรวม Clip สนุกๆมาให้อีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ